บางสิ่งในธรรมะไม่ได้มีไว้ให้เข้าใจ แต่มันมีไว้เพื่อให้เราเลิกโกหกตัวเอง ทางธรรมนำใจ ลองหลับตาลงสักพัก แล้วถามตัวเองจริงๆว่า ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา หรือตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ คุณเหนื่อยกับการพยายามทำให้คนอื่นเห็นว่า คุณมีตัวตนอยู่ขนาดไหน เราทุกคนกำลังวิ่งอยู่ในกงล้อหนูที่ไม่มีวันจบสิ้น เกมของการเป็นคนสำคัญ เกมของการอยากให้คนจดจำ เราสะสมเกียรติยศ เราสะสมยอดไลค์ เราสะสมคำชม ราวกับว่าวันหนึ่งไม่มีใครพูดถึงชื่อเราแล้ว ตัวเราจะอันตรธานหายไปจากจักรวาลนี้ แต่นี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด และเป็นความจริงที่เปลือยเปล่าที่สุด การมีชื่ออยู่ในความทรงจำของคนอื่น มันไม่ใช่รางวัลหรอก แต่มันคือการยอมเป็นทาส เป็นทาสที่อนุญาตให้คนอื่นมานั่งตีค่าว่าชีวิตเราควรเป็นแบบไหน ยอมให้เขาปั้นเราเป็นรูปทรงที่เขาอยากก้มกราบ แล้วถ้าเราไม่เป็นไปตามนั้น เขาก็แค่โยนเราทิ้ง หรือไม่ก็ทุบทำลายเราให้แหลกคามือ คุณเคยคิดถึงผู้ชายที่ชื่ออัญญาโกณฑัญญะจริงๆไหม ไม่ใช่ในฐานะรูปปั้นบนหิ้งพระ หรือชื่อที่ท่องจำในวิชาพุทธศาสนา แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เดินเข้าไปหาความจริงแล้วเจอเป็นคนแรกของโลก ลองนึกภาพดูสิ วันที่เขาลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความเงียบของป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ในขณะที่เพื่อนอีกสี่คนยังมืดบอด เขากลายเป็นปฐมสาวก เขากลายเป็นเบอร์หนึ่ง เขากลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ ในวินาทีนั้น ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง เราคงจะรีบเป่าประกาศ เราคงจะยืดอกรับตำแหน่งพี่ใหญ่ เราคงจะใช้สถานะความเป็นคนแรกเพื่อสร้างอำนาจ เพื่อสร้างการจดจำ เพื่อให้คนอื่นมาห้อมล้อมและสรรเสริญความเก่งกาจของเรา แต่นั่นแหละคือกับดัก กับดักที่ใหญ่ที่สุดที่ชื่อว่าอนุสาวรีย์ที่มีชีวิต การเป็นคนสำคัญในสายตาคนอื่น มันคือการแช่แข็ง คุณจะไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นสัญลักษณ์ เป็นภาพจำที่คนอื่นอยากให้เป็น อัญญาโกณฑัญญะมองเห็นสิ่งนี้ เขามองเห็นว่าเกียรติยศที่โลกหยิบยื่นให้หลังจากที่เขาบรรลุธรรม มันคือขยะที่ทรงกลิ่นเหม็น มันคือภาระที่หนักอึ้งกว่าความไม่รู้เสียอีก การที่คุณเป็นคนแรก หมายความว่าคนจะจับจ้องคุณ ทุกฝีก้าว ทุกคำพูด คุณกลายเป็นสมบัติสาธารณะที่ใครจะเอาไปตีความยังไงก็ได้ คุณกลายเป็นที่พักพิงของอัตตาคนอื่น เขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าคุณเข้าถึงความจริงยังไง เขาแค่อยากได้ความภูมิใจที่ได้อยู่ใกล้คนดัง หรืออ้างชื่อคุณเพื่อเสริมบารมีตัวเอง ความน่าสมเพชของมนุษย์เราอยู่ตรงนี้เอง เราใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อจะหนีจากความว่างเปล่า เรากลัวเหลือเกินว่าถ้าไม่มีใครจำชื่อเราได้ ชีวิตเราจะไร้ค่า เราเลยยอมแลกอิสรภาพทั้งหมดเพื่อไปเป็นรูปปั้นให้คนกราบไหว้ เพื่อไปเป็นอนุสาวรีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนความคาดหวังของคนอื่น อัญญาโกณฑัญญะเลือกที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง เขาอยู่ตรงนั้นแค่เพื่อยืนยันว่าธรรมะมีจริง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มกระบวนการลบตัวเองทิ้ง เขาไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาส เขาไม่ได้อยากเป็นผู้สืบทอดอำนาจ เขาไม่ได้อยากให้ใครมาสร้างวัดชื่ออัญญาโกณฑัญญะ เพราะเขารู้ดีว่ายิ่งคนจำเขาได้มากเท่าไหร่ ตัวตนของเขาก็ยิ่งกลายเป็นกรงขังมากเท่านั้น การหายไปของเขาหลังจากนั้น มันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการปฏิเสธที่จะเป็นเศษขยะในความทรงจำของใคร เราทุกคนในยุคนี้กำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เราพยายามทิ้งรอยเท้าไว้ทุกที่ เราอยากให้โลกจดจำว่าเราเคยอยู่ เราเขียน status เราถ่ายรูป เราสร้างประวัติ ราวกับว่าการถูกลืมคือความตายที่น่าสยดสยอง
แต่คุณเคยหยุดคิดไหม ว่าไอ้สิ่งที่คุณทิ้งไว้น่ะมันคืออะไร มันคือแก่นสารของชีวิตจริงๆ หรือมันคือขยะที่ไปรกพื้นที่สมองคนอื่น ความพยายามที่จะมีตัวตน ความพยายามที่จะเป็นคนสำคัญ มันคือภาระที่แบกไว้จนหลังแอ่น เราต้องคอยรักษาภาพลักษณ์ ต้องคอยรักษามาตรฐาน ต้องคอยเช็คว่ายังมีคนเห็นเราอยู่ไหม อัญญาโกณฑัญญะเดินออกไปจากความวุ่นวายนั้น ไม่ใช่เพราะเขาเกลียดมนุษย์ แต่เพราะเขารักความจริง ความจริงที่ว่า ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครได้ และไม่มีใครจดจำใครได้จริงๆหรอก ความทรงจำของคนมันสั้นและบิดเบี้ยว วันนี้เขาอาจจะก้มกราบคุณ พรุ่งนี้เขาอาจจะลืมชื่อคุณ หรือมะรืนนี้เขาอาจจะเอาเรื่องของคุณไปเล่าในแบบที่คุณไม่เหลือชิ้นดี แล้วเราจะดิ้นรนไปเพื่ออะไร เพื่อเป็นขยะในลิ้นชักความจำของคนอื่นนะหรือ การบรรลุธรรมของเขาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าใคร แต่มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่มีอยู่จริง และเมื่อไม่มีตัวเขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องทิ้งชื่อไว้ให้เป็นภาระของโลก การเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาแล้ว มันคือจุดสูงสุดที่ไม่มีทางไปต่อได้ในทางสังคม มันมีแต่จะตกลงมา หรือไม่ก็ถูกขังไว้บนยอดเขานั้นตลอดไป เขาจึงเลือกที่จะหายไป หายไปในแบบที่ไม่มีใครตามหา หายไปเพื่อที่จะเป็นศูนย์อย่างสมบูรณ์ ลองมองดูชีวิตตัวเองตอนนี้สิ คุณกำลังแบกอนุสาวรีย์ของตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณกำลังพยายามปั้นรูปทรงของตัวเองให้สวยงาม เพื่อให้คนอื่นชมอยู่ใช่ไหม ลองคิดดูว่ามันหนักขนาดไหนที่ต้องคอยระวังไม่ให้มันพังลงมา ที่ต้องคอยขัดถูให้มันเงางามตลอดเวลา ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่า อีกไม่นาน พายุแห่งเวลาจะพัดพามันหายไปอยู่ดี ความน่าสมเพชที่สุด คือการตายไปพร้อมกับความกังวลว่า โลกจะจำเราได้ไหม ทั้งที่จริงๆแล้ว โลกนี้ไม่เคยต้องการให้ใครมาเป็นจุดศูนย์กลางของมันเลย อัญญาโกณฑัญญะทิ้งบทเรียนที่เย็นชาที่สุดไว้ให้เรา ไม่ใช่บทเรียนเรื่องความสำเร็จ แต่คือบทเรียนเรื่องการหายไป การหายไปในวันที่คุณอยู่บนจุดสูงสุด คือการตบหน้าอัตตาที่รุนแรงที่สุด เขาแสดงให้ดูว่า คุณสามารถเป็นคนแรกได้ คุณสามารถเป็นคนที่เก่งที่สุดได้ โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาสลักชื่อคุณลงบนแผ่นหิน เพราะแผ่นหินนั้น วันหนึ่งมันก็จะแตกสลายเป็นธุลี และชื่อของคุณก็จะกลายเป็นแค่เศษฝุ่นที่ไม่มีใครมองเห็น การยอมรับได้ว่าเราคือความว่างเปล่า และการเลิกโหยหาที่ยืนในความทรงจำของโลก นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความจริง ความจริงที่ไม่มีที่ให้คุณยืน เพราะมันไม่มีคุณตั้งแต่แรกแล้ว คุณพร้อมจะหายไปหรือยัง หรือยังอยากจะแบกขยะกองนี้ต่อไปจนถึงลมหายใจสุดท้าย ป่าไม่เคยสนใจว่าคุณบรรลุธรรมขั้นไหน และต้นไม้ไม่เคยโค้งคำนับให้คนที่มีเกียรติประวัติสูงสุดในโลกมนุษย์ หลังจากที่พระอัญญาโกณฑัญญะตัดสินใจเดินหันหลังกลับไปอาราม หันหลังกลับไปตำแหน่งปฐมสาวกที่ใครๆต่างพากันสรรเสริญ ท่านมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าที่ชื่อว่าฉัตถัน ป่าที่ลึกเกินกว่าที่เสียงสรรเสริญของมนุษย์จะเดินทางไปถึง หลายคนชอบจินตนาการว่าการปลีกวิเวกคือภาพวาดที่แสนสวยงาม เป็นภาพพระชรานั่งหลับตาพริ้มใต้ต้นไม้ใหญ่ มีลมพัดเย็นสบายและจิตใจที่เบิกบาน แต่ความจริงมันไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น และมันน่าจะเจ็บปวดกว่านั้นเยอะสำหรับคนที่ยังมีเศษเสี้ยวของอัตตาหลงเหลืออยู่ ลองนึกภาพดูสิ จากคนที่เคยเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นคนแรกที่พระพุทธเจ้าประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ เป็นคนที่ภิกษุรุ่นหลังต้องคอยก้มกราบและขอคำชี้แนะ แต่พอเดินเข้าป่าไป ความยิ่งใหญ่เหล่านั้นมันกลายเป็นศูนย์ทันที
ป่ามันมีวิธีตบหน้าเราด้วยความจริงที่แสนจะเย็นชา มันบอกเราว่า ต่อให้คุณจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด หรือต่อให้คุณจะเป็นขี้ข้าที่ไม่มีใครเอา แสงแดดที่แผดเผาก็ร้อนเท่ากัน ฝนที่ตกหนักก็เปียกชุ่มเหมือนกัน และความหิวโหยก็กัดกินกระเพาะของคุณโดยไม่สนว่าคุณชื่ออะไร นี่คือสถานที่ที่ความสำคัญของคุณเท่ากับศูนย์อย่างสมบูรณ์ สิบสอง ปีที่ท่านหายไป ไม่ใช่การไปหาความสุข แต่มันคือการไปอยู่ในที่ที่ชื่อเสียงและสถานะใช้แลกข้าวไม่ได้ ท่านไปอยู่ในที่ที่ความเก่งกาจในอดีตไม่มีความหมาย ถ้าท่านหิว ท่านต้องหาทางอยู่รอด ถ้าท่านป่วย ท่านต้องเผชิญกับมันคนเดียว ไม่มีลูกศิษย์คอยนวดเฟ้น ไม่มีพุทธบริษัทคอยเอาใจ มีเพียงเสียงลม เสียงแมลง และฝูงช้างที่มองท่านเป็นแค่สิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มาอาศัยชายป่าอยู่ ฝูงช้างในป่าฉัตรถันไม่ได้มองเห็นพระอริยบุคคล พวกมันเห็นแค่ชายชราที่ไม่มีอันตราย พวกมันทำหน้าที่ดูแลท่านตามสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เพราะท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ ความเจ็บปวดของการเป็นคนสำคัญแล้วต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสนใจคือ การที่ตัวตนของคุณถูกลอกออกทีละชั้น เหมือนการถลกหนังที่ฝังแน่นอยู่กับเนื้อ เราชินกับการมีคนคอยขานรับชื่อเรา ชินกับการมีคนคอยยืนยันว่าเราเก่ง เราดี เรามีความหมาย แต่ป่าฉัตรถันกระแทกหน้าเราว่า โลกนี้หมุนต่อได้โดยไม่ต้องมีคุณ และความยิ่งใหญ่ที่คุณพยายามสร้างมาทั้งชีวิต มันไม่มีความหมายเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าความเงียบของธรรมชาติ สิบสอง ปีนั้น โลกภายนอกเกิดอะไรขึ้นบ้าง ธรรมะแพร่กระจายไปทั่วชมพูทวีป มีพระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสน มีกษัตริย์มาปวารณาตัวเป็นพุทธมามกะ มีวัดวาอารามเกิดขึ้นมากมาย และทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นโดยไม่มีอัญญาโกณฑัญญะ คุณเห็นความจริงที่น่ากลัวนี้ไหม ศาสนาพุทธดำเนินต่อไปได้ โลกดำเนินต่อไปได้ แม้ไม่มีปฐมสาวกอยู่ในฉาก นี่คือสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ยอมรับไม่ได้ เราลึกๆแล้วอยากให้โลกหยุดหมุนเมื่อเราจากไป เราอยากให้โปรเจกต์ที่เราสร้างมันพังทลายถ้าไม่มีเรา เราอยากให้คนรอบข้างรู้สึกว่าชีวิตเขาลำบากเหลือเกินเมื่อไม่มีเราอยู่
แต่พระอัญญาโกณฑัญญะแสดงให้ดูว่า การหายไปของคุณคือความปกติของโลก ท่านไม่ได้หนีไปเพราะความโกรธหรือความน้อยใจ แต่ท่านไปเพื่อยืนยันกับตัวเองว่า ตัวตนที่โลกสมมุติให้ท่านน่ะมันคือภาระที่เกินความจำเป็น ท่านไปเพื่อจะพบว่าการเป็นแค่สิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เกิดมาแล้วกำลังจะตายไป มันจริงแท้กว่าการเป็นปฐมสาวกหลายเท่า ในป่าที่ลึกขนาดนั้น ความเงียบจะตะโกนใส่หน้าคุณทุกวันว่า มึงไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เสียงของน้ำตก เสียงใบไม้เสียดสีกัน มันไม่ได้บรรเลงเพื่อสรรเสริญใคร มันแค่เป็นไปของมันเหมือนกับชีวิตที่ควรจะเป็น เรามักจะคิดว่าการมีชื่อเสียงคือการแผ่ขยายตัวตนให้กว้างออกไป แต่การอยู่ในป่าคือการลดขนาดตัวตนให้เล็กลง จนเล็กเท่ากับมดแดงตัวหนึ่ง หรือเล็กเท่ากับก้อนหินริมทาง เมื่อคุณเล็กพอ คุณจะเลิกเรียกร้อง เมื่อคุณเล็กพอ คุณจะเลิกคาดหวังว่าโลกต้องปฏิบัติต่อคุณด้วยความพิเศษ สิบสอง ปีในความเงียบคือการล้างขยะของความทรงจำออกไปจากใจ ท่านล้างภาพของพราหมณ์หนุ่มที่ทำนายลักษณะมหาบุรุษ ท่านล้างภาพของนักบวชที่ทรมานกายในป่า ท่านล้างแม้กระทั่งภาพของพระเถระที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อให้เหลือเพียงความจริงที่เปลือยเปล่า ความจริงที่ไม่มีชื่อกำกับ ความจริงที่ไม่ต้องมีพยาน ความน่าสมเพชของพวกเราคือ เราทนไม่ได้แม้แต่ชั่วโมงเดียวที่ไม่มีใครสนใจ เราต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คว่ามีใครกดไลค์รูปเราไหม มีใครคอมเมนต์ถึงเราบ้างไหม เรากลัวเหลือเกินที่จะกลายเป็นคนไม่สำคัญ แต่พระอัญญาโกณฑัญญะ ใช้เวลา สิบสอง ปี เพื่อพิสูจน์ว่าการไม่เป็นอะไรเลย คือสถานะที่ปลอดภัยที่สุด เพราะเมื่อคุณไม่มีสถานะ คุณก็ไม่มีอะไรจะเสีย เมื่อคุณไม่มีความสำคัญ คุณก็ไม่ต้องคอยระแวงว่าใครจะมาแย่งชิงตำแหน่งไป ป่าไม่ได้ให้ความสุขกับท่านในแบบที่พวกเราเข้าใจ แต่มันให้ความจริงที่กระด้าง ความจริงที่ว่า โลกนี้ไม่เคยต้องการคุณ และนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่เกิดจากการเลิกแบกโลกไว้บนบ่า ลองถามตัวเองดูสิ ถ้าวันนี้คุณหายไปจากโลกโซเชียล หายไปจากที่ทำงาน หายไปจากครอบครัว โลกของพวกเขาจะพังจริงไหม หรือสุดท้ายเขาก็จะหาคนใหม่มาแทนที่ หรือไม่ก็แค่ ลืมคุณไปเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าคำตอบคือ เขาจะลืมคุณ คุณจะโกรธไหม คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันไร้ค่าไหม นั่นแหละคือจุดที่คุณต้องเริ่มมองดูพระอัญญาโกณฑัญญะ ชายผู้เดินเข้าป่าไปพร้อมกับความเข้าใจว่า การถูกลืม คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่กาลเวลาจะมอบให้กับมนุษย์คนหนึ่งได้ เพราะมันหมายความว่า คุณได้ปลดพันธนาการทั้งหมด แล้วกลับคืนสู่ธรรมชาติในฐานะส่วนเสี้ยวเล็กๆ ที่ไม่สลักสำคัญ ไม่ต้องมีใครกราบไหว้ ไม่ต้องมีใครจดจำ มีเพียงความจริงที่ดำเนินไป ท่ามกลางเสียงป่าที่ไม่เคยหยุดหมุน แม้ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตาม สุดท้ายแล้ว ชื่อของคุณจะกลายเป็นแค่เศษขยะที่คนรุ่นหลังใช้ถมพื้นที่ในประวัติศาสตร์ และความพยายามดิ้นรนจะมีตัวตนทั้งหมดของคุณ ก็แค่เรื่องตลกเรื่องหนึ่งของกาลเวลา ลองนึกดูสิว่า อีกร้อยปีข้างหน้า พันปีข้างหน้า จะมีใครกี่คนที่จำได้จริง ๆ ว่าคุณเคยรู้สึกยังไง คุณเคยเจ็บปวดกับเรื่องอะไร หรือคุณเคยพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นขนาดไหน คำตอบคือ ไม่มี แม้แต่พระอัญญาโกณฑัญญะเอง ชายที่เป็นถึงคนแรกที่บรรลุธรรมในโลกนี้ ทุกวันนี้เราจำอะไรเกี่ยวกับท่านได้บ้าง นอกจากชื่อที่ปรากฏในใบลาน และภาพวาดที่ศิลปินจินตนาการขึ้นมาเองตามความเหมาะสม ตัวตนจริง ๆ ของท่าน ความคิดที่ท่านมี ความรู้สึกที่ท่านเผชิญในป่าฉัฏฐัน มันเลือนหายไปอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ท่านดับขันธ์ และนั่นแหละคือสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านเดินทางกลับมาหาพระพุทธเจ้าเพียงเพื่อบอกว่า ลูกถึงเวลาแล้ว ท่านไม่ได้มาเพื่อขอให้สร้างเจดีย์ ไม่ได้มาเพื่อขอให้บันทึกประวัติ ท่านแค่มาทำหน้าที่ของก้อนธาตุที่จบกระบวนการ แล้วท่านก็กลับไปตายในป่า โดยที่ไม่มีงานศพที่หรูหรา ไม่มีคำไว้อาลัยที่ปรุงแต่ง ความตายของท่านคือการยืนยันว่า เมื่อทำหน้าที่เสร็จ คุณก็แค่ต้องหายไป เราทุกคนในตอนนี้กำลังวิ่งหนีความจริงข้อนี้ เราพยายามสร้าง digital footprint เราพยายามสร้างผลงาน เราพยายามทำให้แน่ใจว่าโลกจะเสียดายถ้าไม่มีเรา แต่เชื่อไหมว่า ต่อให้คุณจะเป็นอัจฉริยะที่เปลี่ยนโลก ท้ายที่สุด คุณก็เป็นแค่ข้อมูลบรรทัดหนึ่งที่คนจะเปิดผ่านไป มันน่าสมเพชไหม ที่เรายอมสละความสงบในปัจจุบัน เพื่อไปไล่ล่าสิ่งที่เรียกว่าการจดจำ ทั้งที่การจดจำนั้นมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่เงาที่ฉายลงบนกำแพงของคนรุ่นหลัง ซึ่งเขาก็จะตีความเงาของคุณไปตามความพอใจของเขา คุณไม่ได้ถูกจดจำในฐานะที่คุณเป็นคุณ แต่คุณถูกจดจำในฐานะเครื่องมือเพื่อรับใช้อุดมการณ์บางอย่างของคนที่ยังอยู่
ถ้าเขาอยากให้คุณเป็นตัวอย่างของคนขยัน เขาก็จะจำแค่ตอนคุณทำงานหนัก ถ้าเขาอยากให้คุณเป็นตัวอย่างของความล้มเหลว เขาก็จะขุดคุ้ยแค่จุดที่ระยำที่สุดของคุณมาเล่าต่อ แล้วคุณจะแบกชื่อเสียงนี้ไว้ทำไม ในเมื่อมันไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรก ความว่างเปล่าที่ไม่มีที่ยืน คือความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง เรามักจะถูกสอนว่า ถ้าเราปล่อยวางตัวตน เราจะพบที่ยืนใหม่ที่เรียกว่าความสงบ แต่ในความเป็นจริง เมื่อคุณลอกตัวตนออกหมด มันไม่มีที่ให้คุณยืนเลย และนั่นแหละคือความจริงที่เปลือยเปล่าที่สุด มันไม่มีคุณตั้งแต่แรก มีแค่กระแสของเหตุและปัจจัยที่ไหลมารวมกันชั่วคราว แล้วก็สลายตัวไป พระอัญญาโกณฑัญญะไม่ได้หายไปเพราะหาที่ยืนใหม่ ท่านหายไปเพราะท่านรู้ว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องยืนตรงไหนทั้งนั้น การถูกลืมคือความยุติธรรมที่สุดแล้วที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้รับ เพราะมันหมายความว่า คุณไม่ต้องรับผิดชอบต่อความคาดหวังของใครอีกต่อไป คุณไม่ต้องเป็นขยะในลิ้นชักความจำของใคร คุณได้คืนความเป็นเจ้าของชีวิตให้กับความว่างเปล่า ซึ่งเป็นที่ที่คุณจากมา ลองมองดูชื่อของคุณที่เขียนอยู่บนกระดาษ หรือที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้สิ เห็นความไร้สาระของมันไหม เห็นความพยายามที่จะนิยามสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไหม เราใช้ชีวิตเหมือนคนสร้างปราสาททรายกลางแดดจ้า เรากลัวคลื่น เรากลัวลม เราพยายามสร้างมันให้สูงที่สุด เพื่อให้คนเดินผ่านไปมาต้องหยุดดู แต่เราลืมไปว่าทรายก็คือทราย และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า น้ำทะเลก็จะซัดมันหายไปจนราบเรียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น การหายไปของพระอัญญาโกณฑัญญะ คือการแสดงให้ดูว่า คุณไม่ต้องรอให้คลื่นซัดมา แต่คุณสามารถเดินลงไปในทะเลเองได้เลย ในวันที่คุณยังแข็งแรงที่สุด ในวันที่คุณเป็นที่หนึ่งที่สุด นั่นคือการตบหน้าอัตตาที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องมีตอนจบที่สวยงามให้โลกจดจำ คุณแค่ต้องมีตอนจบที่คุณจบจริงๆ เลิกสะสมขยะที่เรียกว่าชื่อเสียง เลิกสะสมเศษแก้วที่เรียกว่าคำชม เพราะเมื่อถึงเวลาของพวกนี้จะบาดมือคุณจนเจ็บปวดที่สุด ความจริงที่น่ากลัวไม่ใช่ว่าโลกจะลืมคุณ แต่ความจริงที่น่ากลัวคือ คุณนั่นแหละที่ไม่ยอมลืมตัวเอง คุณยังกอดเศษซากของตัวตนไว้ ราวกับว่ามันคือลมหายใจสุดท้าย ลองดูพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นครั้งสุดท้าย ชายที่ชื่อของท่านมีน้ำหนักมหาศาลในประวัติศาสตร์ แต่ตัวท่านเองกลับเบาหวิวจนหายไปกับสายลมในป่าฉัฏฐัน ท่านไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลย นอกจากความว่างเปล่าที่บอกกับเราว่า อย่าจำฉัน แต่จงจำความจริงที่ฉันพบ และความจริงนั้นคือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา รวมถึงชื่อของคุณด้วย รวมถึงตัวตนที่คุณแสนภูมิใจด้วย สุดท้ายมันก็แค่ขยะกองหนึ่งในกาลเวลาที่ไม่มีใครต้องการ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว คุณยังจะอยากเป็นคนสำคัญอยู่ไหม หรือคุณจะยอมท้าต่อความจริง แล้วหายไปอย่างเงียบเชียบในที่ที่ไม่มีใครต้องจำ เพราะนั่นคือทางเดียวที่คุณจะเข้าถึงความจริงที่ไม่มีตัวคุณอยู่ในนั้นเลย บางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำอะไรให้คนจำ แต่คือการยอมรับให้ได้ว่า ในที่สุดแล้วเราจะไม่เหลืออะไรให้ใครจำเลย และนั่นคือความยุติธรรมที่งดงามที่สุดของธรรมชาติ หากเรื่องราวของความว่างเปล่านี้ทำให้คุณได้มองเห็นเงาของตัวเองที่ซ่อนอยู่ ผมชวนคุณอยู่กับความเงียบนี้ต่ออีกสักพัก ไม่ต้องกดไลค์ ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้ผมจำคุณได้ แค่อยู่กับความจริงของคุณก็พอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาถึงจุดที่ไม่มีที่ยืนด้วยกัน สวัสดีครับ